สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำ random นะคะ ในหัวข้อทำไมเขาถึงเงียบหายไปแล้วเขาจะติดต่อกลับมาเมื่อไหร่นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ เพราะว่า เราจะดูกันหลายๆคนฉะนั้นนะคะ ไม่ใช่พลังงานเฉพาะเจาะจงคนใดใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ฉะนั้นเพื่อนๆอย่าอินอย่าซีเรียสมากนะคะ รับแต่สิ่งดีๆไปอันไหนไม่ดีไม่ต้องรับนะคะแล้วก็คอมเมนต์สร้างสรรค์เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะนะคะ มาดูว่านะคะ พลังงานหลักนะคะ คุณหรือเขามีธาตุอะไรนะคะ พลังงานหลักของเรานะคะ เริ่มเลยนะคะ ห้าถ้วยนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ8ดาบนะคะ2เหรียญนะคะ แล้วก็ The Devil นะคะ พลังงานหลักของเราวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของคนที่นะคะ ตัดสินใจไม่ได้มีความเครียดนะคะ แล้วก็ เหมือน มี choice มีตัวเลือกนะคะ คนใดคนหนึ่งนะคะ ระหว่างตัวคุณกับตัวเขานะคะกำลังมี choice มีตัวเลือกอีกคนหนึ่งนะคะ และไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีคนธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะอ่ะมาดูว่านะคะ ทำไมเขาถึงเงียบไปนะคะ ไนท์ถือเหรียญนะคะ <coughs> คิงถือดาบนะคะ9ถ้วยนะคะ The Hangman นะคะ จริงๆตัวเขาอาจจะมีปัญหานะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นทางด้านธุรกิจการเงินนะคะ การงานนะคะ ทำให้เขาไม่สามารถที่จะ ขยับนะคะทำอะไรได้ง่ายเหมือนแต่ก่อนหน้านั้นนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขา ติดชะงักอยู่นะคะในชีวิตเขานะคะ ความเครียดการเงินหมุนเงินไม่ทันนะคะ หรือมีอีกบุคคลหนึ่งเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วเขาไม่สามารถเลือกได้นะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วเขาคิดยังไงกับคุณคะนะคะ King of Cup Queen of Cup นะคะ The Judgment นะคะ แล้วก็3เหรียญนะคะ ความจริงคุณกับเขาเป็นคู่กันเนาะนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบยังตัดกันไม่ขาด เขาก็ยังไม่ลืมคุณนะคะ เขายังไม่ลืมคุณ แล้วก็ยังอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไป เขาคิดอยู่เสมอว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันนะคะ แล้วก็ ในอนาคตอาจจะมีเขาหวังเล็กๆในใจว่าในอนาคตอาจจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะคะไพ่3เหรียญนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็ยังตัดใจจากคุณไม่ได้อยู่นะคะ แล้วก็ แต่มันมีเรื่องราวบางอย่างเข้ามาในชีวิตเขานะคะเนี่ยนะคะ มีทั้งความเสียใจเสียอกเสียดายความเครียดนะคะ การหมุนเวียนไม่คล่องนะคะ แล้วก็บุคคลอื่นเข้ามานะคะ ในชีวิตเขาด้วยนะคะ แล้วเขาจะติดต่อมาไหมคะ The Star เด็กถือเหรียญ The Justice นะคะ 10 ไม้นะคะ หมอให้ไม่เกิน 10 วันนะคะ คนคนนี้นะคะ คิดแล้วคิดอีก ตรึกตรองแล้วตรึกตรองอีกนะคะ ว่าเขาจะทำยังไงนะคะ ทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้นะคะ จะพูดกับคุณ จะเริ่มต้นพูดกับคุณยังไงดี เขาอาจจะไม่กล้าพูด ไม่กล้าติดต่อกับคุณมานะคะ แต่เขามาแน่ๆนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมนะคะ ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ เหมือนเขาจะเนี่ยกลับมานะคะ พูดคุยติดต่อสานสัมพันธ์กับคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็นะคะไพ่2ใบสุดท้ายเป็น 6 เหรียญ แล้วก็การเริ่มต้นนะคะ 1 ไม้นะคะ เขาอาจจะมาขอเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เจรจาพูดคุยนะคะ support แล้วก็ขอเริ่มต้นใหม่กับคุณแน่ๆเลยนะคะ หมอให้ไม่เกิน 10 วันนะคะ เพราะมันมีไพ่10 ไม้อยู่ตรงนี้นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาคิดตรึกตรองนะคะ อยู่สักหน่อยนะคะ เขาอาจกำลัง หยั่งใจอยู่ว่าเขายังรักยังชอบคุณอยู่มากน้อยแค่ไหนนะคะ เขาต้องการที่จะไปต่อกับคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะ หรือถ้ามีอีกคนหนึ่งเข้ามา เขาก็นะคะกำลังเลือกกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ แต่หมอเห็นแล้วว่าเขาเลือกคุณแน่นอน ความยุติธรรมอยู่ตรงนี้นะคะ การเริ่มต้นใหม่อยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมนะคะ เนี่ย เขาจะติดต่อกลับมาแน่นอนไม่เกิน 10 วันนับจากนี้ 6-10 วันนับจากนี้นะคะ ไม่เกิน 1 เดือนนะคะ จะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขาแน่นอนนะคะ ก็จะกลับมามอบความยุติธรรมให้คุณนะคะ ต่อไปนะคะ ขอดูคำแนะนำนะคะ จากจักรวาลหน่อยนะคะ จักรวาลอยากจะแนะนำอะไรกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้บ้างนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วจักรวาลจะแนะนำยังไงนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ใบแรกนะคะ This could be the one นะคะ คนนี้แหละคือคนที่ใช่ของคุณแหละนะคะ แล้วก็ Retreat นะคะ การปรับความเข้าใจนะคะ คุณกับเขาจะได้มีการปรับความเข้าใจกันนะคะ Romantic feeling นะคะ โมเมนต์โรแมนติกหวานแหววนะคะ รอคุณอยู่ในไม่ช้านี้นะคะ แล้วก็ free yourself ในขณะที่คุณรอเขานะคะ คุณก็ทำตัวให้เป็นอิสระนะคะ ดูแลตัวเองรักตัวเองนะคะ แล้วก็ release your ex นะคะ ถ้าคุณอยากจะไปต่อกับเขา คุณลืมอดีตที่ผ่านมาได้เลยนะคะ เรื่องที่เคยทำให้กันและกันเสียใจนะคะ Children นะคะ ใครที่หวังอยากมีลูกมีบุตรก็มีโอกาสที่จะมีนะคะ แล้วก็ healing family issue นะคะ จะมีการมาเยียวยานะคะ ครอบครัวเขาจะกลับมานะคะ เป็นคนที่ดี เป็นผู้นำที่ดีในครอบครัวมารักษาเยียวยา ถ้าคุณเคยมีครอบครัวกันแล้วนะเนาะนะคะ แล้วก็ finance and careers นะคะ การเงินก็อาจจะเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ religion factor ไม่ใช่นะคะ reconciliation เขาคนนี้นะคะ เป็นคู่แท้ของคุณที่แบบติดตามกันมาจากอดีตชาตินะคะ ไม่ว่าชาติไหนชาติไหนคุณก็คู่กันกับเขามาแล้วนะคะอ่ะขอดูข้อความหน่อยนะคะ ถ้าเขาบอกคุณได้วันนี้นะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าอะไรนะคะ ถ้าเขาบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากจะบอกคุณว่านะคะ I am absolutely in love with you นะคะเขาตกหลุมรักคุณอย่างจังนะคะ แล้วก็ I am too afraid to talk นะคะเขากลัวมากที่จะคุยกับคุณนะคะ แล้วก็ love is the answer นะคะ รักคือคำตอบเนาะนะคะ นี่แหละนะคะเขาบอกว่าเขารักคุณจริง ๆนะคะ แล้วก็ I hope you will wait for me นะคะเขาหวังว่าคุณจะยังรอเขาอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เขาอาจจะกล้าๆกลัวๆในการพูดกับคุณนะคะ แล้วก็เขาหวังว่าคุณน่ะจะยังรอเขาอยู่นะนะคะเขารักคุณจริง ๆนะคะ อันนี้ก็นะคะคือบทสรุปของวันนี้นะคะ สาเหตุที่เขาเงียบไปนะคะ อาจจะมีหลายปัจจัยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการเงินอย่างเดียวนะคะ ความเครียดนะคะ บุคคลที่ 3 ก็มีส่วนนะคะ แต่เขาเลือกคุณแน่นอนเขากลับมาแน่นอนนะคะ กลับมาง้อขอคืนดี คุณจะได้รับความยุติธรรมได้รับการเริ่มต้นใหม่จากกับเขาแน่นอนค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆนะคะ ชอบไม่ชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ